ด้วย เซิร์ฟกลุ่มอสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพน้องๆที่ได้รับมอบหมายนะครับทางเจ้าหน้าที่ของอบตเราที่ได้ก็ดูแล
เห็นอยู่แต่ว่าขาบ่ค่อยเห็นเด้แม่
สารีริกธาตุ ที่พระทองคำ พระประจำองค์พระธาตุและมีพระ พุทธบาท แล้วก็ทางขึ้นไปถึงศาลาเปิดศาลาเนี่ย อายุหันปลาเข้าโค้งไปเปิดศาลาเนี่ยศาลาเก่า แล้วก็ จะได้ไปกราบ พระจะได้ไปชมของเก่า ที่ศาลาหลังเก่ามีหอกโบราณ มีพระ ที่ตั้งแต่สมัยโบราณ มีคัมภีร์โบราณ มีคัมภีร์โบราณ ประกาศทางอุโบสถหนึ่งพันสี่ร้อยปี เอากับผ้ากับเป็นกาบเป็นขอพร กราบมัธยาศัยดูนี่ครับ
เอาขอบันเปื่อยเลยค่ะ เข้าแถวเนี่ย
พัฒนาเรื่องตามหลักมัธยาเศรษฐกิจพ่อเพียง
มาแค่นี้บ่
วัดประชาราชสร้างสุข ที่ญาติโยมได้เห็นรับยิ่งในร่วมกับของที่
เอออื่นเขาเจ้าก็มาเด้นี่
อำเภอกันทรารมของเรา
ผู้กัน
ช่างอูช่างอูมามาที่มาหาผมหน่อย เดี๋ยวจะให้ถ่ายรูป เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ตอนนี้อย่าเพิ่งเอาเข้ามานะครับเดี๋ยวพอพิธีเปิดสีสไลด์เผาเยอ
ให้กับพี่น้องที่มาร่วมในงาน ครับแต่ยังไม่จบ
แก้วราชพดุงวิทยาอังการุงนี่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคนะครับและอังกะลุง ของเราเนี่ยจะมา
ใจน้องมีงานในบ้าน บอกคือคำเบาจาก บ้าใจน้องมันบ่ตรงกัน เปลี่ยนผัน มา